แบบใกล้ ตอนนี้กล้องแตกแล้วอ่ะเริ่มจากคนแรก เริ่มจากคนแรกมาค่ะ ขึ้นมาเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนสิอุตส่าห์ให้ขยับมาข้างหน้า เออ ขยับมานิดนึงอ่า
โอเค
โอ้ยใกล้กันขนาดเลยหันหลัง หันหลังก่อน หันหลัง เตรียมตัวนะ ข้างล่างห้ามบอกนะ ข้างล่างบอกนี่ตีเลยนะ เออ นะคะ เตรียมตัวนะนับหนึ่งสองสามแล้วหันมานะ มีท่าคำนับฟ้าดิน มีท่าแมวต้องร้องต้องร้องเลยนะออฟโรด แล้วก็แล้วก็มีท่ารักกันด้วย อ่ะถ้าพร้อมหนึ่งสองสามหันค่ะ
โอ้โห ใจตรงกันเลยใช่ไหมครับ
ใจตรงกัน อ่ะ เปลี่ยนท่ากันแบบนี้
ไอ้โทษทีหนึ่ง
เออ สุดยอด โอเคค่ะ นะคะอ่ะคนแรกลงไปรอก่อน คนที่สองมาค่ะ ถือว่าคนแรกนี่คือใจตรงกันนะ แล้วเดี๋ยวทางแบบว่าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระเรามีของรางวัลนะคะ ให้กับผู้ที่แบบโชคดีด้วยอ่ะมาจะเป็นลมละหันหลังค่ะหันหลัง เตรียมตัวนะ ถ้าพร้อมหนึ่งสองสามหันค่ะ เออ
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคนะคะ คนต่อไปเชิญเลยค่ะ
โอเค
คนต่อไปเชิญเลยค่ะ มาแล้ว ด้านนี้เมื่อกี้ถึงกับเข่าทรุดเลยนะ
โอเค
อ่ะหันหลังก่อน หันหลังก่อน หันหลังขยับเข้ามานิดนึง โอเค เดี๋ยวเขาก็เป็นลมบนเวทีนะอ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม สุดยอด
เก่งมาก
ตายแล้วจะวูบจะวูบจะวูบนะคะรถพยาบาลเข้าหน่อยไปคนที่สี่นะคะ มา
เจนค่ะ
จำชื่อพี่เขาได้อีกอ่ะหันหลังค่ะหันหลังเนี่ยพี่เขาเขินแล้วเนี่ยพร้อมหนึ่งสองสามฮึบ
ผมคิดไม่ทันมัวแต่เล่นอยู่ เอาไอ้ลอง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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะเมื่อกี้น้องบอกซ้อมโอเคได้อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามหันค่ะ
ซ้อมซ้อม
อ่ะนะคะตอนนี้เจนเจนแบบเจนบอกตอนนี้ตาไม่เห็นอะไรแล้ว มันแบบลายลอยไปหมดแล้วอ่ะคนสุดท้ายมาเลยค่ะ
สุดท้ายนะครับสวัสดีครับ
ชอบจริงนะคะน่ารักมากเกมอันนี้ทายใจเราต้องทายให้ถูกนะ เหลือมีท่าคำนับฟ้าดิน มีท่าแมวนะคะ แล้วก็มีท่ารักอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามหันค่ะ
เก่งมาก
เก่งมากขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะผู้โชคดีรอก่อน แต่ว่าห้าคนรอ อยไปไหม
อืม
น้อยไปไหม
น้อยไป
เรามีอีกเกมไหม
มีเกมนี้เลยครับ
เอาว่าเรามีอีกเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการจับชื่อแต่ว่าเดี๋ยวขอบอกเกมอีกเกมหนึ่งก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบคนที่ติดตามน้องออฟโรดมาเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ย รู้ลึกรู้จริงออฟโรดหรือเปล่า
โอ้
อ่านะคะ คุณพ่อชื่ออะไรคุณแม่ชื่ออะไรมีสัตว์เลี้ยงไหมเออน้อง
คืออ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เขารู้ชื่อพ่อผมทั้งประเทศแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะพ่อผมชื่ออะไรครับ ศักดิ์สิทธิ์มาแต่ไกลเลยขอบคุณครับ
โอ้ นี่ก็คือแซวเล่นเอาจริงไม่ไม่ต้องขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเดี๋ยวเราจะมาทายใจอารมณ์แบบวันนี้อยากให้แบบแฟนคลับทุกคนแบบทายใจน้องออฟโรดว่าใจเราตรงกันหรือเปล่าซึ่งเกมต่อไปของเราชื่อ
อ่า
Yes or No นะคะ
อ่า
Yes or No ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีป้ายให้ป้าย Yes ให้ให้ถือไว้ฝั่งขวานะคะส่วนป้าย
อืม
No ให้ถือไว้ฝั่งซ้ายแล้วยืนหันหน้าแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวพี่ออมจะถามคำถามพอถามคำถามปั๊บนะคะนับหนึ่งสองสามเรายกป้ายพร้อมกันจะดูว่าใจตรงกันหรือเปล่าอันนี้บอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนพอได้ฉันปุ๊บฉันลืมฉันจะเป็นลมฉันจะวูบนะคะอ่ะมาตอนนี้กล่องมาค่ะมากล่องอัญเชิญกล่องขึ้นมาจับอีกห้าคนผู้โชคดีขอเอาคนก่อนคนก่อน
ครับ อืม คนนะครับ
อ่า ทำห้าคนก่อนเออนะคะเขย่าเขย่าเขย่าก่อนมา
โอเค
จะเป็นใครโอ๊ตเพียง
คนก่อนนะครับทีละคนนะครับ
ค่ะ อ่ะคนแรก คนแรกมา
ชื่อกับ กมลภพเหรอครับ กมลอ๋อ กมลออน ใช่ไหม
อยู่นู่น
สมบูรณ์กุล
ใช่ไหมอ่ะใช่ค่ะกมลออนมาเอาบัตรประชาชนมาเลยค่ะยืนยันตัวตนเลยค่ะ
ใช่ไหมครับโอเค ครับผมมาคนแรกนะครับมา เดี๋ยวทั่วถึงทั่วถึงรอบนี้
อ่า
อยากได้ชั้นห้าไหมครับชั้นห้า
<laughs> ด้านนู้นบอกร้อน ใครก็แล้วแต่นะคะที่ลงมาวันนี้หยอดกล่องมามีสิทธิ์ คนที่สองเป็นใครคะ
คนที่สองนะครับผมวรันธรพันพันสง่าครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ครับเมื่อกี้ react แล้วผมเห็นแล้ว
เอ
นี่
อยินดีด้วยค่ะมาต่อคนที่สาม
นะ คนที่สามนะครับ
บอกแล้วต้องให้น้องออฟโรดมอบโชค
อ่ะขอขอขอโชว์ทีนึงขอกรีดให้ฟังทีนึงครับ
คนที่สามมาค่ะ คนที่สาม
อนุสราเสริมสุข
อยู่ไหมคะอยู่
อยู่ไหมครับอยู่ โอ้โห
มาแล้วแม่ไปไกลละ
สุดสุดยอดครับ
เออมาคนที่สี่ค่ะ
คนที่สี่ครับ
คนที่สี่ โอ้เห็นไหมบอกแล้วว่าลูกค้าที่แบบเป็นสมาชิกเลนการ์ดมีสิทธิ์นะคะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้คนที่สี่จะเป็นใคร และคนนั้นคือ
กันนิกากิติกรพัฒกุลครับผม
อยู่ไหนคะ
พัทรกุล
อยู่ไหนอะ
อ่าอยู่ข้างหลังนะครับยกมือ
อ่าโอเค
โอเคอ่ะคนสุดท้ายนะครับผม
คนสุดท้ายใช่ค่ะคนสุดท้ายจะเป็นใคร
The last one is เทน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 
และผู้โชคดีคนนั้นคือ คุณ
ปรินี ชื่อชื่นชื่นบุญชื่นบุญครับปรินีชื่นบุญครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับอยู่ข้างหลังโอเค
อยู่
อ่าครบแล้วห้าคนตบมือให้ผู้โชคดีทั้งห้าคนหน่อยครับ
สุดยอด
อ่า
จะบอกว่าอยู่ข้างข้างล่างหมดเลยนะ
ครับอยู่ข้างล่างหมดเลย
เออจริงๆใช่ข้างบนคือแบบหย่อนไปไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าได้ใกล้ชิดนะ เห็นความว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่อ่า
กลัวเขารีบมาเดี๋ยวเขาจะหย่อนตัวลงมาไง
อ่า ลอยตัว
ลอยตัวลงมา
มาเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ตอนนี้ครบนะห้าคนอ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมนะทุกคนค่ะ ใครถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วนะคะ ถ้าลงแบบโซเชียลต่างๆ ก็อย่าลืมแฮชแท็กด้วยแฮชแท็ก
ครับ ครับ
The Mall ไหว้พระจันทร์กับออฟโรดแล้วก็แฮชแท็ก Mid Autumn X Off Road นะคะ
ปิด
ก็วันนี้เราเป็นอีกหนึ่งความพิเศษดีๆ ซึ่งงานนี้เราจัดไปถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเลย
อ่า
นะคะก็มีขนมไหว้พระจันทร์ฉ่ำๆไส้ทุเรียนต้นตำรับมาเพียบ
โอ้ต้องต้องทานแล้วครับผม
อ่ะอ่ะ
หอมมาก
ใช่แล้วนะคะ ครบไหมคะ ครบห้าคน โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่ากิจกรรม Yes or No ตอนนี้คำถามอยู่ในมือพี่ออมสินแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามถามปุ๊บหนึ่งสองสามก็ยก ยกว่า
ได้
yes หรือ no แค่นั้นเลยใช่หรือไม่ใช่
โอ้
อ่า
ถ้ารู้ใจแป๊บเดียวมันง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
จริงนะคะจริงอย่างถ้าถามว่าน้องออฟโรดชอบสีอะไร
เอ โอเค อ่ะผมชอบสีอะไรครับ อ่าถูกต้อง
เห็นไหม เออโหถ้าอย่างนี้ก็ต้องตอบได้ทุกคนหรอปะเนาะ
ใช่ถูกต้องวันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ โอ้โหถ้าตอบผิดนะ เอออ่าประมาณนี้
เออ จริงใช่ใช่แล้วก็คือแค่ยกแต่ว่าถ้าเราให้หันหน้าห้ามส่งสายตาบอกกับเพื่อนนะเออ หลายคนบอกไม่บอกไม่บอกฉันไม่บอกเดี๋ยวเขาใจตรงกันฉันอยากใจตรงแค่คนเดียว
ได้ถ้าวันนั้นเอารถไปทำหน้าตอนกลางคืนรถจะทำอะไรครับ
ค่ะ
เก่งมากเนี่ยเขารู้หมดแล้ว
ไม่บอกทายแล้วนะ อ่ะโอเคมาคนแรกมาเลยค่ะคนแรกมาเลยค่ะ
เออ สวัสดีคร
เออั
บ
คนแรกมาเลยนะคะเดี๋ยวถือป้ายอ่ะเดี๋ยวยืนด้านนี้นะคะ yes มือขวา no มือซ้าย yes มือขวา no มือซ้ายเออหันหน้าออกเลยหันหน้าออกเลยโอเคนะคะถือป้ายไว้กันอ่ะเดี๋ยวถือไม้ให้นะได้ไหมโอเคได้
คิดว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
คิดว่าจะใจตรงกันไหมครับ อ้าวไม่ใช่สิต้องคิดว่าจะรู้ใจไหมครับ โอเคเล่นเกมดีกว่าครับมา
ยังไงยังไงไหนเล่าหน่อยสิไหนเล่าหน่อยเออ ทำไมเขินล่ะอ่ะโอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าหันหน้าเอาหันหน้าแบบนี้เหรอหันหน้าออกเลยหันหน้าออกทุกคนหันหน้าออกพร้อมนะคะคำถามมีอยู่ว่า เทศกาลไหว้พระจันทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีนี้แหละ ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่หรือไม่นะคะ พร้อมถ้าพร้อม หนึ่ง สอง สาม ยกค่ะ อ่า ใจตรงกันนะคะ นี่ โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง
ต้องแล้ว
ถูกต้อง ใช่ สิบเจ็ด กันยายน เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปไหว้พร เอ่อ ไหว้พร ไหว้ขอพรพระจันทร์กันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
คนแรก